ไหน ไหนอ่ะ ขนม เฮ้เฮ้ หนู ฮ่าฮ่าเราได้ของเล่นหนู
เอา อันนี้ก็อยากมึง อ่าอันนี้ก็อยากมึง สวัสดีครับ เอ้ย
หนูอยากกู
เอ้ยกรีดอะไร
หนูอยากกู
กรีดทำไมอ่ะลูก พี่ตุ๋ยกรีดทำไมลูก
หนูอยากกู
โอ้น้องยุ้ยอยากดู
ไม่ ฮะหาดตูตูตะวันได้นี่บ้านหนู
ในบ้านหนู หนูเล่นอะไร
อันนี้ ได้ของ
แม่เจ๋ ทำไรวะ
ได้ของ ได้ของ
ของของ ของมันของ ป้าเหรอวะ
ได้
อืม โอ้ยลมแห้ง ฝนสิมาอีกแล
นี่บ้านนายหนูอยากกู
้ว หนูอยากดูอ่ะ
ดูดูดู
ให้ตุ๋ยดูด้วยหนูก็หันมาสิ
หนูหันหน้าเดียวเนี่ย
โอ้ยอีดาราหน่อย
แต่จีด้าแต่จีน่าแต่จีด้าแต่จีน่าอันเธอนี่ตัวตัวตามหวังกันไป ได้ทางไปทางกันได้ได้ทางไปแต่บอยอุ้ย
นั่น
จะถ่ายรูปไป ก่อนนะ
ให้ตุ๋ยดูเด็ก
ไม่ไม่หายดู ไม่หายดู ไม่หายดู
แหมพี่ตุ๋ยทำอะไรโอ้ยเสียงดังจังเลย
ต้องบอกนะ เอ้ย จะ เท ทางทางไปใช่ทางไปทางการนี้ต้องทาง พ่อ จี ตา
พ่อใคร
อาหนู
ลูกใครหนูว่าลูกใคร
ลูกแม่เปียว
พ่อชื่ออะไร
พ่อหนูทุบแม่เปียว
เหรอ
ได้
ไม่ใช่พ่อหนูชื่ออะไร
แม่หนูทุบพ่อหนู
เอา
พ่อหนูทุบ
พ่อหนูชื่อ
พ่อ พ่อหนูทุบอะไรวะ
พ่อหนูชื่ออะไรวะ
ทั่ว
ฮะ
พ่อหนูทู่แม่เบียว
ออกมา <laughs> พ่อหนูชื่อแม่เปียว แล้วแม่หนูชื่ออะไร
แม่หนูทู่แม่เบียว
อ๋อแม่หนูชื่อแม่เปียวแล้วพ่อชื่ออะไรให้งั้น
พ่อหนูไม่มาเลยเนี่ย พ่อหนูไปให้นอนอ่ะ
พ่อ เอาพ่อหนูไปเฮ็ดงาน
โอเค
พ่อตุ๊ก
พ่อดู
แม่เปรียว
แม่เปียว
พ่อตุ๊ก
พ่อตุ๊ก
เข้าใจไหม
ได้ไหม
หนูอ่ะเข้าใจไหม
ได้
สวัสดีค่ะ
ได้
บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่นะคะ
ได้ไหมคะ <laughs> ได้ไหมคะได้ไหม
ส่งจุ๊บด้วย